อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดวันนี้ค่ะ เตรียมรับมือกับลมหนาวแรกของปีค่ะ จากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีอุณหภูมิที่ลดลงค่ะส่วนบริเวณภาคอื่นๆนะคะ อย่างเช่นภาคกลางภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลาง ประกอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ ดังนั้นภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนัก ฝนตกสะสมโดยเฉพาะใน ห้า จังหวัด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และปัตตานี ยังคงต้องเฝ้าระวัง ส่วนชาวเรือยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยง การเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะส่วนพายุโซนร้อนกำลังแรงเฟิงเฉิน ตอนนี้อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมา พายุนี้จะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ แต่จะส่งผลกระทบต่อลักษณะสภาพอากาศของประเทศไทยโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะสภาพอากาศในวันนี้นะคะจะเป็นเช่นไรในแต่ละภูมิภาคและสภาพอากาศล่วงหน้าจะเป็นเช่นไรหนาวจะหนาวกี่วันนะคะและฝนจะเกิดขึ้นในช่วงวันและเวลาใดกันบ้างรายละเอียดทั้งหมดนี้ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศนะคะประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้อีกเช่นเคยในช่วงบ่ายๆเย็นๆค่ะคุณผู้ชมก่อนอื่นนะคะแอดมินขออัปเดตในส่วนของพายุโซนร้อนกำลังแรงนะคะที่ตอนนี้นะคะอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเป็นฉบับที่ สิบสอง แล้วนะคะลงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะคะพายุโซนร้อนกำลังแรงเฟิงเฉินที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองดานังประเทศเวียดนามหรือที่ละติจูด สิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศาเหนือลองติจูด หนึ่งร้อยสิบจุดสี่ องศาตะวันออกค่ะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางใต้เล็กน้อยอย่างช้าๆคาดว่านะคะจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะหลังจากนั้นนะคะคาดว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเลยค่ะเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมนะคะในบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและก็ทะเลจีนใต้ตอนบนในช่วงวันและเวลาดังกล่าวโดยพายุนี้นะคะจะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะแต่จะส่งผลกระทบต่อลักษณะสภาพอากาศของประเทศไทยนะคะในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะจะส่งผลทำให้นะคะในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางแห่งค่ะส่วนภาคใต้นะคะในช่วงนี้ภาคใต้จะมีฝนเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยนะคะในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ตุลาคม อิทธิพลจากร่องมรสุมนะคะกำลังปานกลางที่พาดผ่านในบริเวณภาคใต้ตอนกลางประกอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ทำให้นะคะภาคใต้มีฝนเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ด้วยนะคะห้าจังหวัดพื้นที่เสี่ยงนะคะในวันนี้มีพื้นที่เสี่ยงจำนวนห้าจังหวัดค่ะคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ในบริเวณภาคใต้ก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศด้วยนะคะไม่ว่าจะเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นหรือว่าน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะในบริเวณที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มนะคะขอให้คุณผู้ชมนะคะเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศด้วยนะคะซึ่งใต้นะคะมีฝนตกต่อเนื่องจากที่แอดมินอัปเดตสภาพอากาศให้คุณผู้ชมทราบอยู่ตลอดนะคะภาคใต้มีฝนตกมาต่อเนื่องเลยนะคะแต่ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก นะคะก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยนะคะอิทธิพลก็มาจาก ลมที่พัดนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากมีพายุเข้าใกล้นะคะก็ส่งผลทำให้มวลอากาศเย็นนะคะปะทะกันกับลมนะคะเกิดฝนหนักขึ้นได้ค่ะส่วนคลื่นลมนะคะบริเวณอ่าวไทยตอนบนแล้วก็ทะเลอันดามันจะมีกำลังปานกลางค่ะโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่าสองเมตรนะคะชาวเรือยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะสำหรับภาคใต้นะคะแอดมินขอเน้นย้ำว่าให้คุณผู้ชมนะคะติดตามข่าวสารประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะและติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดในทุกๆวันด้วยค่ะและจากความคาดหมายสภาพอากาศล่วงหน้านะคะคุณผู้ชมตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะและในวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะประเทศไทยก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายงานยืนยันแล้วนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนก็จะแผ่ลงมาปกคลุมทางด้านตอนบนของประเทศไทยทำให้นะคะช่วงแรกๆก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอยู่บ้างนะคะแต่เป็นฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นโดยเฉพาะในบริเวณตอนกลางนะคะบริเวณภาคกลางตอนล่างค่ะจากนั้นนะคะฝนก็จะค่อยๆลดลงอากาศนะคะก็จะเริ่มเย็นลงโดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะในบริเวณยอดดอยยอดภูนะคะจะมีอากาศเย็นถึงหนาวเตรียมสัมผัสอากาศเย็นๆลมหนาวแรกของปีนี้กันได้เลยค่ะอย่างไรนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลค่ะคุณผู้ชมสิ่งสำคัญก็คือช่วงที่สภาพอากาศแปรปรวนนะคะขอให้คุณผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเนื่องจากจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะคุณผู้ชมดังนั้นลมก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือแรงขึ้นนะคะมวลอากาศเย็นก็จะทยอยแผ่ลงมาเป็นระลอกค่ะบางช่วงก็อาจจะอ่อนบ้างเบาบ้างนะคะบางช่วงก็อาจจะแรงส่วนไหนที่อ่อนลงนะคะอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยแล้วก็อาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้บางแห่งนั่นเองค่ะส่วนในบริเวณภาคใต้นะคะคุณผู้ชมยังคงมีฝนต่อเนื่องเลยค่ะในวันที่ ยี่สิบสอง ถึงยี่สิบหก ตุลาคมนะคะมีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่องโดยเฉพาะในบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะเมื่อมวลอากาศเย็นจากจีนที่แผ่ลงมาปะทะกับร่องมรสุมอย่างที่แอดมินบอกนะคะก็เป็นแนวปะทะอากาศนะคะคุณผู้ชมทำให้เกิดฝนเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะดังนั้นจึงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากได้นะคะยังคงต้องเฝ้าระวังค่ะในช่วงปลายเดือนค่ะคุณผู้ชม วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะเมื่อกี้เรายังสัมผัสอากาศเย็นกันอยู่เลยนะคะสี่วันห้าวันนะคะสัมผัสอากาศเย็นกันอยู่เดียวเดียวค่ะยี่สิบเจ็ดค่ะมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะก็จะอ่อนกำลังลงค่ะ จากลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะที่กลับมาพัดปกคลุมอีกครั้ง ก่อนหน้านี้นะคะจะเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะคุณผู้ชมตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้กลับมาพัดปกคลุมอีกครั้งทำให้มีฝนบางแห่งในบริเวณนะคะภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ ก็จะกลับมามีฝนนะคะในบริเวณภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะส่วนบริเวณตอนบนนะคะก็ยังคงมีความเย็นอยู่นะคะแต่เพียงแค่อาจจะไม่ได้สัมผัสได้ว่าหนาวเย็นนะคะอุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะคุณผู้ชมดังนั้นนะคะจากแนวปะทะอากาศก็อาจทำให้เกิดฝนได้นะคะในภาคอื่นๆด้วยแต่อาจเป็นฝนเล็กน้อยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นแถวบริเวณภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกค่ะและจากการอัปเดตสภาพอากาศล่วงหน้านะคะสภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะดังนั้นข้อมูลที่แอดมินรายงานไปในบางช่วงเวลาก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะคะขอให้คุณผู้ชมอัปเดตเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจค่ะลักษณะสภาพอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะตั้งแต่เที่ยงของวันนี้จนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ในแต่ละภูมิภาคนะคะภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสกับมีลมแรงและจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางค่ะจะมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกค่ะจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปลมแปรปรวนค่ะความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะมีเมฆบางส่วนนะคะอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะอย่างที่แอดมินได้อัปเดตสภาพอากาศล่วงหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะว่าในช่วงนี้ก็จะสัมผัสอากาศเย็นๆนะคะหนาวๆกันเป็นส่วนใหญ่ส่วนฝนนั้นยังคงเกิดขึ้นในบริเวณภาคใต้นะคะส่วนมากจะเกิดขึ้นบริเวณภาคใต้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะโดยเฉพาะตอนบนตอนช่วงนี้นะคะฝนลดลงค่ะลดลงคือน้อยมากเลยนะคะมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้คือแทบไม่มีเลยนะคะในส่วนของภาคกลางค่ะอาจมีบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆมีฝนเกิดขึ้นบ้างดังนั้นนะคะเราก็จะมาตรวจสอบกันสักนิดนึงค่ะว่าปริมาณของฝนที่ลดลงนั้นยังคงมีเกิดขึ้นได้ในบริเวณพื้นที่ไหนกันบ้างนะคะสำหรับการอัปเดตปริมาณของฝนสะสมนะคะในวันนี้ขออนุญาตพาคุณผู้ชมนะคะอัปเดตเรดาร์สภาพอากาศตรวจเช็คกลุ่มฝนกันก่อนนะคะโดยในช่วง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะคะคุณผู้ชมก็ตรวจพบกลุ่มฝน ในบริเวณของอ่าภาคเหนือนะคะตอนล่างติดกับบริเวณของภาคกลางนะคะเล็กน้อยนะคะแถวบริเวณวิเชียรบุรีนะคะเนินมะขามป้อมหนองไผ่แล้วก็ใกล้ๆกับบริเวณหนองบัวนครสวรรค์เล็กน้อยนะคะมีฝนเกิดขึ้นนะคะเล็กๆน้อยๆเป็นฝนเบาๆบางๆค่ะ แล้วก็ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็มีเกิดขึ้นแถวบริเวณอุบลราชธานีนะคะในบริเวณตัวเมืองอุบลราชธานีนะคะแล้วก็ในบริเวณบ้าน ตำแยนะคะบ้านยางเทิงบ้านนาคำบ้านคำนกเปล้านะคะแล้วก็บริเวณบ้านทุ่งว่าบ้านขี้เหล็กนะคะใกล้ๆกับบริเวณบ้านดอนชาติแล้วก็บ้านบัวนะคะมีฝนเกิดขึ้นในระดับเล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะส่วนบริเวณภาคอื่นๆนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีเมฆบ้างนะคะเล็กน้อยมีอากาศร้อนส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเป็นท้องฟ้าปลอดโปร่งแดดดีแดดจ้าค่ะในช่วงนี้นะคะภาคเหนือมีเล็กน้อยนะคะแถวบริเวณทุ่งเสลี่ยมบ้านแม่พุนะคะบ้านโป่งแดงแล้วก็ใกล้ๆกับบริเวณบ้านหนองกระทุ่มนะคะแล้วก็บริเวณใกล้ๆกับอำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ บ้านท่าหนองนะคะแล้วก็บริเวณบ้านท่างามใกล้ๆกับบริเวณอำเภอเมืองพิษณุโลกอีกเล็กน้อยค่ะในส่วนของภาคใต้นะคะฝนนั้นเกิดขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกานะคะโดยส่วนใหญ่จะตกอยู่แถวบริเวณชุมพรนะคะแต่ตอนนี้ก็มีขยายกลุ่มแล้วออกมานะคะตกเพิ่มขึ้น ครอบคลุมในบริเวณบ้านป่าละมุนะคะชุมพรหาดทรายรีเขาชันโต๊ะนะคะสาวิบางสองบ้านสองแพรกค่ะละอุ่นนะคะบ้านห้วยกลางแหลมยางนาหลังสวนท่าแพบ้านทับวังเกาะสองบ้านทุ่งหงาวบ้านตรังบ้านทับวังนะคะทับใหม่ดอนแค รัชกูดหาดแหลมสนหาดประพาสค่ะบ้านเตรียมคุระบุรีนะคะบ้านบางคลั่งตะกัวป่าบ้านป่าคลองค่ะอำเภอพนมนะคะคายาเขาหลัก ทุ่งมะพร้าวค่ะท้ายเหมืองนะคะแล้วก็บริเวณทับปุดเล็กน้อยบริเวณอำเภอขนอมค่ะบ้านคีรีรอบนะคะบ้านนาสารเวียงสาบ้านแพร่กลางค่ะบ้านในตูนนะคะอำเภอฉวางบ้านโคกยางบ้านคลองงาลานสกาค่ะแล้วก็บริเวณบ้านศาลาแก้วนะคะทางด้านใต้สุดนะคะก็มีฝนเกิดขึ้นแถวบริเวณบ้านพังเผาค่ะบ้านโพนะคะบ้านบ่อประดู่บางแก้วบริเวณบ้านขนุนสงขลานะคะแล้วก็บริเวณใกล้ๆกับอำเภอจะนะแล้วก็มีบริเวณล่างสุดเลยนะคะแถวบริเวณปันนังสตาทานโตนะคะแล้วก็บริเวณกูแบซาลอนะคะมีฝนเกิดขึ้นด้วยนะคะยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะมีตกครอบคลุมไปอีกนะคะสักพักหนึ่งค่ะสำหรับภาคใต้ส่วนบริเวณภาคอื่นๆค่ะปริมาณของฝนนะคะในวันนี้จนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้จะมีเกิดขึ้นหรือไม่นะคะติดตามอัปเดตกับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเลื่อนกันไปดูนะคะในช่วงเย็นๆค่ะปริมาณของฝนจะเกิดขึ้นหรือไม่นะคะเย็นๆใกล้เลิกงานนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะปริมาณของฝนนะคะ สบายใจได้เลยค่ะคุณผู้ชมเลิกงานได้แบบสบายใจนะคะสำหรับภาคอื่นๆนะคะยกเว้นภาคใต้ภาคใต้เริ่มตั้งแต่ชุมพรลงมานะคะยังคงมีฝนเกิดขึ้นจนถึงใต้สุดก็คือนราธิวาสอาจครอบคลุมบ้างเป็นบางพื้นที่นะคะยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องเลื่อนกันไปดูต่อค่ะในช่วงดึกไปกว่านี้นะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ภาคอื่นๆนะคะก็ยังคงปลอดโปร่งค่ะในช่วงนี้นะคะในทุกๆภาคยกเว้นภาคใต้นะคะภาคใต้ก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่องเมื่อสักครู่แต่เบาบางลงแล้วค่ะในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะสัญญาณของฝนนั้นก็เริ่มเบาบางจางลงแล้วค่ะ เลื่อนกันไปต่อในช่วงดึกค่ะคุณผู้ชมเวลาประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นาฬิกานะคะสัญญาณของฝนเบาบางจางหายไปในเกือบทุกพื้นที่ค่ะยกเว้นภาคใต้อาจมีฝนโปรยๆนะคะครอบคลุมได้ตั้งแต่บริเวณนครศรีธรรมราชนะคะหาดใหญ่ปัตตานียะลาจนถึงนราธิวาสนะคะอาจมีฝนเบาๆบางๆปกคลุมอยู่ค่ะในช่วงนี้ค่ะ เอฟ ซี หลายๆท่านที่เป็นเกษตรกรนะคะช่วงนี้กรีดยางสบายค่ะคุณผู้ชมไปกรีดยางนะคะหรือว่าในหลายๆพื้นที่ข้าวอาจได้เริ่มเก็บเกี่ยวบ้างแล้วนะคะช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวได้สบายใจค่ะคุณผู้ชมสำหรับบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ สามารถที่จะทำกิจกรรมได้เลยนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ค่ะเนื่องจากจากที่เอาอัปเดตกันนะคะสัญญาณของฝนจะเริ่มกลับมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะถึงแม้ว่าไม่มากก็อาจมีฝนเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นนะคะจะอ่อนกำลังลงนะคะดังนั้นความอุณหภูมินะคะในประเทศก็จะอุ่นขึ้นดังนั้นก็จะเกิดฝนขึ้นได้นั่นเองค่ะจากแนวปะทะอากาศนะคะความร้อนชื้นนะคะปะทะกันก็จะทำให้เกิดฝนขึ้นได้ในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างนะคะ ในช่วงเวลา สามนาฬิกาค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเกษตรกรอย่างที่แอดมินแจ้งนะคะสบายใจได้ค่ะกรีดยางสบายใจเลยนะคะส่วนบริเวณภาคใต้นะคะอาจยังมีฝนหลงเหลืออยู่บ้างนะคะเบาๆบางๆเกิดขึ้นแถวบริเวณนครศรีธรรมราชค่ะทุ่งใหญ่ชะอวดพัทลุงนะคะบ้านคีรีวงหาดใหญ่ ยะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะมีฝนเล็กน้อยเบาบางค่ะส่วนบริเวณใต้ตอนบนนะคะสามารถทำกิจกรรมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการกรีดยางก็ทำได้นะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าฝนนะคะในใต้ตอนบนคือไม่มีเลยนะคะในช่วงเช้ามืดค่ะเลื่อนกันไปดูในช่วงเช้านะคะคุณผู้ชม หกนาฬิกา เจ็ดนาฬิกาฝนก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่บริเวณภาคใต้เป็นส่วนใหญ่นะคะในบริเวณภาคอื่นๆนะคะก็คงจะสัมผัสอากาศเย็นๆหนาวๆกันค่ะ ภาคใต้นะคะก็ต้องเอ่อรับมือกับฝนกันนะคะในช่วงนี้จะมีฝนเกิดขึ้นนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบหก คือมีฝนหนักมากนะคะในบางพื้นที่ ก็คือฝนครอบคลุมตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังหาดใหญ่ยะลานราธิวาสนะคะก็คือครอบคลุมเลยนะคะอาจเป็นฝนนะคะที่เกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยนะคะในช่วงเวลา แปดถึงเก้านาฬิกาค่ะแต่ก็ให้คุณผู้ชมนะคะในพื้นที่ภาคใต้เฝ้าระวังเรื่องของฝนตกสะสมด้วยนะคะ เลื่อนกันไปดูในช่วงเที่ยงค่ะอาจมีฝนเกิดขึ้นบ้างนะคะแถวบริเวณภาคเหนือใกล้ๆกับบริเวณกำแพงเพชรอุ้มผางนะคะคลองลานคงวิไลปางมะค่าอาจมีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นค่ะในช่วงเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะส่วนภาคใต้ก็คือรับมือกับฝนนะคะตั้งแต่ ชุมพรนะคะ สุราษฎร์ธานีลงมานะคะ มีฝนเกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่ช่วงสายๆเลยนะคะ ครอบคลุมมาจนถึงช่วงเที่ยงค่ะ และนี่ก็เป็นการอัปเดตปริมาณของฝนสะสมตั้งแต่ช่วงบ่าย ช่วงเย็นของวันนี้ไปจนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ มวลอากาศเย็นจากทางประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณตอนบนของประเทศไทยนะคะ ส่งผลทำให้สภาพอากาศในช่วงนี้ ฝนค่อนข้างน้อยนะคะ จะมีลมหนาวลมเย็นนะคะในช่วงเช้า ดังนั้นสิ่งสำคัญค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศแปรปรวนด้วยนะคะ เนื่องจากยังไงก็ยังเป็นช่วงคาบเกี่ยวของปลายฝนต้นหนาวอยู่นะคะ เพิ่งจะเริ่มหนาวเป็นครั้งแรก ร่างกายอาจจะยังปรับไม่ทันนะคะ ขอให้คุณผู้ชมในหลาย ๆ ท่านดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะมีการอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้านะคะ แต่ในช่วงกลางวันอาจมีอากาศที่ร้อนมากนะคะ โดยเฉพาะในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางนะคะ อุณหภูมิค่อนข้างสูง อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะสำหรับวันนี้การมารายงานสภาพอากาศ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงบ่ายๆเย็นๆกับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและขอบพระคุณเป็นอย่างมาก ที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ และฝากรายงานสภาพอากาศด้วยนะคะคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่าน รายงานสภาพอากาศในพื้นที่ของท่านนะคะ มีฝนไหมนะคะ หากไม่มีฝนแล้วตอนนี้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันได้แล้วหรือยังค่ะ หนาวแค่ไหนนะคะ คุณผู้ชมรายงานสภาพอากาศแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ แอดมินยินดีตอบทุกคอมเมนต์ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ